ตกมาแล้วพี่น้องฝนตกมาแล้ว นกตากฝน ฝนกำลังตก ฝนกำลังตก บริเวณศาลาร้อยสิบสามปี วันพุธ ขณะนี้ฝนกำลังตกพี่น้องกำลังริน รินมาแล้วรินมาแล้วฝนรินมาแล้ว ฝนรินมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องเบิ่งนกดูบัดบริเวณศาลาร้อยสิบสามปีท้าวเวสสุวรรณ พระมหาลาภ พระนาคปก สวยงาม ท้าวเวสสุวรรณ พระนาคปก พระมหาลาภ พระศิวลีวิหารหลวงปู่หญ้าวิหารหลวงปู่ย่าหอระฆัง หอระฆังสวยงามมาก บรรยากาศยามมื้อเช้า